ดีจ้า วันนี้เราอยู่ที่โรบินสันร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้จิตไทยเก็บไว้ค่ะพี่น้องฝากเบิ้งฝากเบิ้งแน่เด้อ
อยู่สั้นใดล่ะ
น่าจะชั้นสอง
สั้นเลย
ชั้นสอง
มา
ที่นี่ก็ออกแล้วพี่น้องทั้งร้อยเอ็ดกับสารคาม
พ่อโจอิงทำทีมนะ ของค่ายออกครับที่โรบินสัน ร้อยเอ็ดนะครับ
ไม่ได้ของรีดผม
แน่ว่าแต่สีมาออกเครื่องรีดผม
ที่กี้พาพระเอกไปออกอันนั้นน่ะ
อันเป้าผมอ่ะ
ที่อันน้อยๆน่ะที่เพิ่นฮีดให้
อ๋ออ๋อ
เออดีเนาะ
อันไหนน้อยหนึ่งเด๋
นี่อันเนี้ยพี่กี้อันเนี้ยเนี่ย
ไม่อันนั้นมันใหญ่ไป
นี่อันเนี้ยอันเนี้ย
อ๋อนั่นน่ะ
ที่ให้เรามื้อน่ะ
อ๋อเออเออนี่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 
ดีดี
เลอซาชา1,400 1,500
เดี๋ยวมาเบิ่ง
เอาไว้รีดพอไหมพ่อเอก
บ่ทันสิ รอครมอนุมัติก่อน
รอครมอนุมัติก่อน
สี่งานได้ก็ได้
ย้ำอันนั้นเนาะย้ำแต่งตัวแล้วเนาะ
ต่อไปก็สิได้เป็นหอยมือกลองพุ่นเด้
ค่ะ
เพราะว่าคันว่าเวียนนี่จำรถได้อยู่รถถามหาองค์หญิงดูอยู่รถหน้าตาดีก็บูหรอก
มี <laughs> มีจุดประสงค์หรือเปล่าพะโนน
ไปไหนตัว เอฟซีหญิงแล้ว
เทวินลดราคา
เอา ของเด็กรถสามแม่นอนเด็กรถสามแม่นอน
โอ้นวลไปน้ำนอนเบิ่งโทรศัพท์ไปน้ำ
ไม่แท้
นวดไปบอกเลย
ไม่ไปใส่ยุค
ไม่กินเลยเนี่ย
ผมก็มูว่าบอสแตกๆเนี่ยผมบ่กล้านั่งเลยมันจะไผนั่งมาเนี่ย
อย่ามัน
มันจะไผนั่งมาเนี่ยน่ะ
มันหนาขี้กระเดียม
นวดไปน้ำอันถ่ายคลิปไปน้ำเนาะ
เดี๋ยวโทรศัพท์
มามาครับมา
ก็หาไม่เจอกันพี่น้องครับร้อยด่างหาไม่เจอครับ
ร้อยเอ็ดวันนี้อยู่ที่โรบินสันร้อย
พี่ซื้อกระเป๋ามาให้เธอแต่มันจะใบเล็กกว่าอันนี้อยู่ มันไม่ได้แพงดอก พี่สร้างของชิน แบรนด์ไทย ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโรงหนังเมเจอร์ของ โรบินสันร้อยเอ็ดแล้วนะคะ มี FC เรามาหาเบิ่งหนังค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องร้อยเอ็ด
อุ๊ย ตู้ถ่ายรูป
โพสต์ดีทั้งกันทั้งที่อยู่ที่ ผมชอบนะครับที่ผมคิดว่าต้องมีอะไรดีๆนะครับ ต้องมีเสน่ห์ของมันนะครับ
อุ๋งอิ๋งทานบอ อุ๋งอิ๋งทานบอ
ต้องมีอะไรดีๆต้องมี
มื้อนั้นไปท้ายแล้ว
บอ
รูปเสียไหม รูปเสียจริง มื้อนั้นไปก่อนเลย
ได้จ้าได้ค่ะ เดี๋ยวทีละท่านนะคะ ทีละท่านนะคะทีละท่านนะคะ โอเคค่ะ วิ่งไปทางไหนไป
ไปไลฟ์สด ก็จงอยู่มาถึง
ดูนี่ แล้วเป็นไง ได้อยู่สวยเลย เอานี่ค่ะ ของบอกมากเลย โอ้ยธรรมดาก็ได้เถอะเร็วๆช้า
ท่านอยู่บ่ ท่านอยู่บ่
ให้เองบอก
แม่บ่มีเงิน ร้อยหนึ่ง
มี
มีบ่หลับ
มีอยู่มีอยู่อ่ะ
เอาเงินใส่ อ่า หาก่อน
ได้ปะ
มันกินเงินเข้าไปแล้วได้ล่ะ
อ้าวว่าจะไปกองคอยได้จังได
มันกินเงินเข้าไปแล้วได้ล่ะอย่าพึ่ง
อ้าว เอาออกมาหน่อยข้างมา
เอา
โอ้เดมันคือเรื่องได้
อ๋อ45 46 47
อ๋อมันกำลังอันนี้อยู่หาก่อน
โอ้ยใช่อะไร
เดี๋ยวขอน้องขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะจ๊ะ
3 2 3 1เร็วเร็ว
นาทีหนึ่ง
น่ะเขาเด็กห้องเขาเด็กปวดเลยน้อง
โอเค
มาแล้ว
มาแล้วเลือก แบบใด
เอา
โดนแห้ง
จีถ่ายรูป
นาทีกว่า
มาทายมันแล้วสั่น
เอา
เดี๋ยวรอมันก่อน
ถ่ายก่อน
ม้วนประมวลผลอยู่
เอาถ่ายรูปกับเราก่อน
ใครถ่าย
ไปน้ำนี
1 2โอเคค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะพี่น้อง โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีครับ